เดี๋ยวถ่ายอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใช้เป็น ไม่มีหัวจิกนะไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสามทางมีสามทางแล้ว มันปลดยาก เนี่ย เดี๋ยวใช้เนี่ยสีเขียวมาก
ในสีเขียวน่ะสีขาว
ไอ้สีไอ้สีสีขาว ใช้เป็นสีขาวมันมีสามทางแล้วมันปลดยากปลาแบบนี้มัน ไม่ค่อยหลุดแล้วครับ ปลามันกัดแบบไม่ระแวงกัดโหด ใส่สามทางแล้วมันปลดยากด้วย ใช้เป็นเบ็ดตัวเดียวแบบนี้เลยโดดๆมันจะปลดง่ายกว่า ยังไงก็กิน นี่ครับ จี้ตัวแปดแล้ว เนี่ยมันปลดง่ายกว่า นี่ครับ เนี่ยเวลาปลดก็ใช้ครีมนะไม่ใช้มือเลย นี่ครับ แค่นี้ ง่ายๆ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางจัดเต็มสีขาวเป็นปลายางหางใบโพนะ นี่ครับกระพงใสสวยๆ แล้วสายผีจินดามณี สุดยอดมากครับ